ทางด่างลงไป
โอ้งามตัวนี้
งาม
โอ้นั่น
จับ
โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้
ป๊อบโอ้
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้เฮาก็ลงทงลงทาหากบหมอบกบไงเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เฮาก็มีแขกรับเชิญค่ะพี่น้อง
พ่อเฒ่าพ่อเฒ่า
อีสานบ้านเนินค่ะ
อีสานบ้านโนน
โอ้อีสานบ้านโนนค่ะ
อีสานบ้านเนินอยู่พะเยา
อีสานบ้านโนนเนาะค่ะ เขาไปรับชมเด้อค่ะพี่น้องเขาไปเป็นกำลังใจให้เพิ่นเลยค่ะ
มื้อนี้ก็มาเป็นมื้อที่สองแหละ
มื้อที่สอง
มาลองหาเบิ่งค่ะพี่น้อง
มาลองหามา คือว่ามาเรียนรู้แหละ
จ้ามาเรียนรู้นำเพิ่นมาเพิ่นอยากเห็นเนาะ
บ่เคยเห็น
จ้ากับเขาไปให้กำลังใจเพิ่นเด้อจ้า
ครับผมอีสานบ้านโนนเนาะเข้าไปรับชมได้ครับผมเข้าไปเป็นกำลังใจไปกดติดตามไปเบิ่งเพิ่นหาอยู่หากินแบบใดเนาะ
จ้า
ครับ
ครับผมไปพี่น้องไปลุ้นกันครับผมมาโนมานมื้อนี้
จ้าไป
สิมานำเขาบ่มื้อนี้
ไปกบไงไงแรก
เด็กของเฮาเด้อจ้ะในแรกของมื้อนี้เนาะ
แม่นครับผมก็เกือบบ่ได้ทาน
กบน้อย
แล้วหนึ่งตัวกบไงมื้อนี้อากาศส่งบ่ฮ้อนเลยเนาะอากาศส่งดีเด้อมื้อนี้มื้อนี้คนหลายๆเด้อครับผมเพิ่นมาหากบมื้อนี้เตรียมสองมาแล้วครับปั๊บนี่
น่ะโอ้ยอยู่กลางแปลนี่
มื้อนี้พี่น้องหลายพี่น้องเต็มเลยมื้อนี้คนหากบหลายเพิ่นคนเริ่มว่างแล้วเด้เนาะเพิ่นเลยมาหากบกันใช่มื้อนี้พาพ่อเฒ่ามานำเลยพี่น้อง
ไอ้คือจังหูว่า
พ่อเฒ่าเราอยากฮู้ว่ากบมันอยู่จังใด
นี่
ดิ
เนี่ยบ่เฮา
นี่ไงกบ
มันเป็นปูดๆตัว
โอ้มันก็คือแต่ดิน
มันแนมจังไดมันนี่หัวเพิ่นอยู่พุ่น
โอ้โห
ไงกบ
มันอยู่ท่านย่างจะล้างเนี่ยแหละ
ฉลางฉลางนี่อันนี้โอ้ยหูหาแล้วบ่ฮะนี่หูแล้วหูแล้วหูแล้วบัดทีนี้
สามตัว
สามตัว
ว้ายสามตัวนี่ทำให้เห็นวิแววอย่างเลย
หูแล้วหูวิธีแล้วบัดทีนี้
กบอีกแล้วนั่น
นี่นี่โอ้นี่โอ้มันอยู่จังซี่บ่ เจอแล้วปั๊บ
<laughs>
โอ้ มื้อนี้ลมพัดเย็นดี
กบหมอบ กบหมอบ มันหมอบตัว โอ้ย ไหน นิกนิกนิกมันนี่เอง อุ้ย อุ้ย นี่
ได้บ่ เออ นะ
นี่
กบน้อย
เคลียร์แล้วเพิ่นเต้นลงน้ำ
กบน้อยผู้น่ารัก
เต้นหาสระเพิ่นแล้วเนาะ
ตัวนี้ก็รุ่นนั่นเนาะ
ไหนกบ อบ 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 อบ
เอากันนี่
กบห้อง อบ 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 อบ
ตัวนี้ก็กินก็เห็นนี่ครับ
นี่
ตัวใหญ่บ่
แกบตุย
พอดี พอดี
พอดี
เห็นบ่พอดี
ให้มัน
ตัวอ่อนๆ นี่
โอ้ ที่แนมเห็น
มือด้วยกันเลยบัดนี้
คือขี้ต้มเลย นั่นๆ
เด้อจ้ะ จับเลย อย่าเพิ่นเต้นไก่สะ
ไก่น้ำนั่น เออ งามๆ อยู่ตัวนี้
ตัวงามอยู่
แกบตุย แม่นบ่พ่อใหญ่ เขาวางซั่นบ่
แกบตุยก็ได้
แกบตูดบ่
ได้หกโตจ้ะ
โอ้
หกโตแล้ว
ครับ ตอนนี้ก็มาพ้อกันนี่แหละครับ
ไปแล้ว มันเขาไปแล้วบ่
ไปแล้วบ่
โอ้ ยังอยู่
โอ้ อยู่ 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 อยู่นี่
อยู่ อยู่
โอ้ ใหญ่แฮงแต่ว่า
ขึ้นน่ะ อุ้ย จับ
เกือบแล้ว
เกือบเต้น
เอ้ ได้แล้ว เกือบเต้น มาแล้วครับ ตัวที่สามแล้วครับ เออ คืออยู่ จับที่เนี่ยพอได้มันเนี่ย
สามตัวก็พอแล้ว พอปนแล้วพ่อใหญ่
สามตัวแล้ว มือใหม่ครับ มือใหม่
ตัวนี้ไงบ่ คือหมอบ กำลังไง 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 โอ้ ดี
กำลังไง
กำลังจะไง
ของง่ายนะ ง่ายง่ายมัน
กำลังไง ดี
ฮูกระปูน่ะ
นี่
เออ คือ
เพิ่นอยู่ใต้เฟือง เพิ่นบ่ทันปิด
โอ้ น่ะ
นี่ตัวงามๆ เลยเนาะ
มันปูเลย น่ะ โอ้ เข้ามานี่แหละเนาะ
มันโพงเพิ่น
อีหยัง
นี่เกียร์ได้จักตัวแล้ว พ่อใหญ่ได้จักตัวแล้ว
ได้สามตัวแล้ว
สามแล้ว โอ้ พอปนแล้ว
ตัวที่เจ็ด ตัวที่เจ็ดจ้ะ
พูนตัวที่แปดอยู่พุ่น
ไหน
พูน
โอ้ พอไหวนะ
พอไหวแล้วไงหนึ่ง
อาสิมานแห้ง
พอไปไงหนึ่งแล้ว พาไปเบิ่ง
ไป ไป
พาไปเบิ่งไงกบ
เป็นไงเลยบ่
เป็นไงล่ะ
อันนี้เบิ่งบ่ค่อยฮู้ว่ามันเป็นไงเป็นหยัง
มันสิแตกต่างๆอยู่ดอก
ต่างอยู่
สิแปลกๆต่างๆอยู่ไป ไอ้กบมัน
โอ้ เปิด
นี่เป็นดินแดงๆบ่นี่
แต่สิแนมฮู้จังซี่เนาะมันเป็นบ่อน
เออ นี่เดี๋ยวเขาจะเป็นดินแดงๆขึ้นมาพอนี่
ว่าแต่ฮูกระปูดิ
บ่ กระปูมันต่างๆ
เบิ่งก่อนนะ แน่
นี่ละไง
เบิ่ง โอ้ย บ่ฮู้ดอก เบิ่งยากอยู่เด้อนี่
เบิ่งยาก
เบิ่งยาก
คันบ่เอาเกี่ยวเกาะ นี่เห็นบ่ ปลาง่ายขึ้นๆ เบิ่งบ่ฮู้เลย
เอาลองเบิ่ง แม่นบ่
แม่น
แม่น โอ้ น่า เห็นบ่ท่าน
อันนี้กบ
เป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ฮู้แล้วเนาะ
เชี่ยวชาญ
เชี่ยวชาญเฉพาะทาง
โอ้ ตัวใหญ่ตัวนี้
ของคนนี้ก็งามเด้อ เออ เฮ้ย กบไง
เฮ็ดจั่งใด๋สิเห็นมันครับ
เคลียร์ไปเรื่อยแล้วก็เห็น
นั่น เริ่มมาแล้วตัวนี้
แปดตัว พอปนแล้วเนาะ
พอแล้ว
ปนกินบ่เบิด
ปนจะเบิดดอกเบิดนี่ ฟ้านี่กำลังหัวพอวอกันนี่ ส่งตัวงามเด้ตัวนี้ พี่น้อง กำลังเจอหัว โอ้ ดุด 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 มุดแล้ว มุดแล้ว
อุ้ย มันจะขุ่นได้ดุด
ดุด ดุด บ่มีน้ำให้นี่ล่ะ
ลงน้ำบ่
นี่เก๊ะ
นะ หมอกกำลังสิไง ทางดากลงไป
โอ้ งามตัวนี้
งาม
พอหมออยู่ เอา
จับ
เอา โอ้ ตัวใหญ่
ใส่งาม
ตัวใหญ่ตัวนี่
เนาะ
เออ
FC เขาเนาะ
ใส่งาม
ๆ มาอยู่เห็น
ไต่เฟือง
ปั๊บ จะได้เก่าเตรียม
เอาเต็มแล้ว
ค่อยนั่นคือยัง
เออ ได้ปะ
นี่
โอ้ย เกี่ยวผงดงเลย
ห้อยขึ้น
เร็วคัก เร็วคัก เร็วนี่ ไว้เป็นหนัง
10 ตัวละพี่น้อง
10 ตัวแล้ว
10 ตัวแล้วเรา ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวใส่ได้สาม สามตัว
มือใหม่
นะ เจออีกแล้ว
อันหูกระปูเลย
โอ้โห ซ้ำหูกระปูคือว่าเลย
เนาะ
คล้ายๆ หูกระปู
แต่มันห้อยเพิ่นเล่น
แม่น นี่ห้อย แล้วก็ดันดินขึ้นที่
มันดันดิน
ห้อยเขาเล่นพี่น้อง เล่นเล่นพี่
อ่ะ ไปไง
โอ้ มันไปไงก็ว่าแต่กระปูแล้วเนาะ
แต่กระปูใช้ได้
หูกบหูกระปูมันต่าง โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ดีแท้นี่
มันใหญ่
ตัวใหญ่ เหลืองเออหือ เออ บ่งามเด้อ
ใหญ่
เด้อ
ปึ๊บ
อู้
ตัวใหญ่
เออ
เหนียวเตียกจาก กบเมียด้วยนี่นี่ตัวเมีย
ใหญ่คักเนาะ โอ้
กบแม่สาวพี่น้องกบกำลังเป็นสาวกำลังแว่งสาว
เข้าง่ายเลยตัวนี้
กบหน้าของแท้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
กบนากบธรรมชาติ
แท้เลยนะโอ้ได้หลาย คือมานแท้
โอ้ตัวใหญ่
เอื้อนตะหมอมากินขัวกบเนี่ย
มาเด้อพี่หมอ
มากินขัวกบ
ขัวกบ
กินกบเป็นบ่ตะหมอ
กินเป็นก็อยากกินผัดกะเพราแบบแห้งๆนะสับ
เตี๋ย โอ้ต้องมากินอยู่บ้าน
ๆ
ต้องมากินอยู่บุรีรัมย์ เนาะ
กบธรรมชาติ ได้หลายคลิปแล้ว
กบน้อย ตัวกำลัง ฉลางฉลางกัน บาด
หมอบเพิ่นบ่ทันเขาง่ายเด้อจ้ะ
น้อยก็ง่ายมันห้อง
ท่านในหมอบเปื้อน กำลังเขาง่าย
คือไปแล้วนั่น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 
ไปทางไหน
เอาไหมเอาไหมพูดเอาไหม กบหน่อยกำลังสิง่าย ไปอาลาด
ได้บ่
โอ้ย
หายจอย
นึกอยู่นั่นแหละ
กำลังสิตั้งหลักที่จับกระโดดจอย
ไปทางไหน โอ้
บ่ได้ท่านพี่น้องกระโดดจัดเลย กำลังตั้งหลักที่จับไหม
กำลังสิคุก
ไปอาลาด
บ่ทันเลยป่าหลาด โอ้ย
มา พ่อยเขาขุดกระปูไปละ
เออ
<laughs> ยังสับหลาบอยู่
ให้ไงล่ะ
มาขุดกระปู
มันบ่ปิดฝาค่ะ
ง่ายกบ
เนี่ย
แม่น
นี่ก็ง่ายบ่ปิด
โอ้มันคือแต่หัวหูกระปูนี่เนาะ
ง่ายบ่ปิดฝา
ก็บ่ปิดฝา
เอ๊ะกบแม่ หูนี่คือหูกระปู
เขาบ่อัดหู
น่ะ
เขาอาจหู
เด้อ
ก็บ่อ่านหู กันจะซื้อของมันแนมง่ายเลย
โอ้งาม เนาะ ป๊าบ อีก็หาว
น้อยกบน้อย
กบซ้ำนี่กำลังหาวได้นี่
นั่น
กบกำลังหากำลังอยากหูอยากเห็นในกบตัวนี้เนาะ
สองตัวแล้ว
ไปมานี้นะสองตัว
12
โอ้ 12
12 กบง่ายนะ
พี่ หันหน้าไปพุ่น หันหน้าไปพุ่นแล้ว ว้าว ป๊อบ โอ้ตัวเหลืองเออหือเลย
เหลืองเออ
อราม งามสะพรั่ง โอ้ จักสิหาจั่งใดเนาะ
กบมีอยู่ อยู่ทุกที่
มีอยู่ เฟืองเขานา เฟืองนาผม ไป มาเจอกันพี่น้อง เดี๋ยวได้เวลากลับได้ครับผม มีแต่คนหากบเลย <laughs> เดี๋ยวคนละ 10 กว่าโตอยู่ดอก มื้อนี้หมานอยู่
จ้า ได้อยู่ หมานอยู่
นี่ครับ นั่นทีนี้ก็ได้บักเอฟใหญ่ตัวหนึ่ง ยาวอาดลาด ปลาคอใหญ่
ได้บักเอฟสามตัว
ปลาใหญ่แก่ได้สาม นั่นทีนี้ได้อีกตัว
เอ๊ะ ตัวเดียวกินขาด
โอ้ ตัวเดียวกินขาด
ปลาตัวละโล
ปลาคอใหญ่
ปลาคอขอน
ปลาคอขอน
ไปปลดเอาเบ็ด ไปปลดเอาปลาเบ็ดเข้ามา ปลาขอน ปลาขอน ไปเดี๋ยวกลับบ้านนะครับผม ช่วงนี้ก็บายบายเนี่ยแหละ เริ่มแลงแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อ
ครับ อีสานบ้านโนน
เออ